ก็คือวันนี้นะครับเราจะทำคอนเทนต์แบบว่าหนีตำรวจกัน หนียังไงให้สุดครับผม เดี๋ยวเรามารอดูเดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อน เพราะว่าน่าจะหนักอยู่มีทั้งกัญชาแล้วก็ ปูนด้วย เดี๋ยวขายกัญชาก่อนไหม กัญชา น่าจะขายได้นะตอนนี้ เอ็น พี ซี มีไหม ไม่มี ปูนสิบนาทีนะครับผม เดี๋ยวเราฟาร์มตังก่อน เอาระยะห่างเกินไป เดี๋ยวให้ตอรอมาวิ่งไล่จับยากุซ่ากันวันนี้ จะเป็นไง ผมก็ไม่รู้นะว่าจะรอดไหมจะนานเท่าไหร่ แต่ว่าคือมีคนขอมาไงว่าหนีตำรวจยังไงอ่ะให้นานให้ หลุดยากอะไรประมาณเนี้ยเหมือนให้มันสนุกอ่ะเหมือน Fast and Furious อะไรพวกเนี้ยครับ ก็ลองมาทำดู ว้ายนี่มันชิวมากเลย ยากุซ่าแก๊งซามูไร อันนี้ตอนนี้ก็ทำแก๊งแล้วนะครับ ชื่อแก๊งก็ซามูไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาปลากัน ตอนนี้ขึ้นหรือลง ตอนนี้โอ้ยยังไม่ขึ้นเลย คนในแก๊งก็ แหวนเวลหนึ่งอะนะก็จะประมาณสิบคนนะครับ ภาพ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
อุ้ยไม่ได้พลาดเฮียเอ้ยแม่ง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ได้ไหมลุง
ไม่ได้พลาดพลาดไป
แต่เวลาเอาใหม่ได้ลุง จบไกลไหมลุง
อืมสุดยอด ต้องอย่างนี้สิ
ไม่ได้เหรอลุง
ได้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 แล้ว
สวยดิสวยดิ
ตำรวจมาแล้วได้ยินเสียงเมื่อกี้อ่ะ
โอ้โห โหดีนะเนี่ย
ได้มาสองลูกอ่ะ
ใช่เหรอลุง
ใช่ดิ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ผมเคยมาอยู่ กระเซิลพาวจบ
ติดอยู่
ได้ไหมลุง
ได้ดิ นี่แหละวิธีของมืออาชีพนะ
งั้นผมขอลองได้ไหมตาต่อไป
ได้ดิ อ๋อลุงเจอรถลุงแล้วอยู่นี่เอง มันมาจกที่นี่เอง
อืม
เดี๋ยวๆนั่นรถตำรวจไม่ใช่เหรอ
เออรถ ไม่รู้ไม่รู้ลุงลุงถอยก่อนถอยก่อนได้ไปไปไปข้างหน้าเลย
จอดครับจอดครับจอดครับรบกวนจอดพักทางหน่อยครับ
ครับผมว่าไงครับ
ไปไหนไปไหนมาไปไหนกันมาครับ
เอ่อเที่ยวครับผม ไปบาร์ครับ ว่าไงครับ
อ๋อขออนุญาตค้นตัวค้นรถหน่อยนะครับ
ครับผม นี่คุณตำรวจลาดตระเวนอยู่เหรอครับ
ครับผม ครับไม่เห็นตรงไหนผมก็ไปตรงนั้นนะครับ
ครับผม
โอเคครับผมครับ
ขับรถเล่นกับลุงอ่ะ
อะไรนะ
เออพี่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 เคนโทรมา
ไอ้เหี้ยแม่งกูโชคดีมากกูทิ้งทันไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> จบปูนพี่จบปูน
กูว่าแล้วเห็นไหมล่ะนี่แหละวิถีของ biker นะน้องชาย เอ้ยแต่แต่เวลาเราทิ้งมันไม่เห็นเหรอ
ผมผมผมก็ไม่เห็นนะลุง
เฮ้ย อู้แบบนี้ก็สนุกแล้ว
ได้มากี่ถุงอะลุง
ได้สอง อีกหนึ่งนาที คงกระจกได้ เดี๋ยวรถลุงไปบาร์ด้วยนะเดี๋ยวลุงจะแวะจกที่นี่ก่อน
ได้ได้ลุง
โอ้ยเร็วเกิน เร็วเกิน
ฮัลโหลเดวิน
ทำไมเร็วเกินกำลังมันเลย
อ่าเดวินครับ
ครับผม
เอ่อมอไซค์มีอย่างหนึ่งนะครับมอไซค์เขาห้ามเหินนะครับ
อ๋อจริงเหรอ อุ้ย
ใช่ครับเหินเหินแบบเมื่อกี้เนี่ยที่เหินข้ามมาเนี่ยมันเหินไม่ได้นะ
อ๋อโอ้ยขอโทษด้วยครับคุณตำรวจ ผมไม่รู้อะครับ
ครับพูดเลยครับขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ครับผม
ซีเว่นหนึ่งศูนย์นะฮะ
ครับผมเพิ่งจกได้เมื่อกี้เลยครับ <laughs> โคตรสุด